ฮั l โหลว l ลค m มทูระสิ i p รี a คชั่นะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเอกิครับผมแล้วก็วันนี้ผมมีอีกหบทเพลงที่เราห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับนักร้องคนนี้นะครับผมเขาชื่อโฟตีไฟนะครับผมวันนี้ผมจะมารีแอคชั่นเพลงของเขานะครับผมจากที่ผมไม่ได้รีแอคชั่นเพลงของเขามานานแล้วกันะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเอานําเพลงของโฟ r ีไฟเป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะครับผม เพื่อจะมารีแอคชั่นไปพร้อมกับเพื่อนๆน,นะครับผมเพลงนี้ก็ผมยังไม่เคยฟังเลยนะครับผมนี่เพิ่งฟังเป็นครั้งแรกผร้ผมๆกับเพื่อนๆเ,เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรีแอคชั่นพร้อมกันเลยครับผม Let's go Yo Yo f o r t f i e f y

<Yo. S 2> ผมชอบนะครับโฟร์ดี้ไฟนนี่เขาอ,อยู่เท่น,นะครับผมมีการาสไตล์ของเขาเนี่เป็นอเอากาลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับผมมีการสักที่นงที่หน้าอะไรแบบนี้นะครับผมผมแล้วก็ผมชอบการแต่งตัวของเขามันเท่ดีนะครับผมถ้าเปรียบเหมือนกับนักร้องแร็ปเปอร์ไทยก็เหมือนกับยังโอมเลยนะครับผมไปกันต่อเลย រោគប្រៈរោគមៀជាបកុំឲ្យគេដៀលអាមពលរៀលមើលវាលធំធេងជួយមើលគ្នាគ្នាកុំឲ្យពួកវាវង្វេងដោយគ្មានសម័យថ្មីដោយត្រីថ្មីឥឡូវសបាយខ្លាំងពីរហូតទៅដើរតាមផ្លូវចង់ឲ្យទេដៀលឬចង់ឲ្យគិតសរសើរនិយាយមកស្ដាប់គ្នាបណ្ដោះពួកព្រះទៅតាមបំណងកុំបើហើកុំបើហិតកុំដឹងហិនបងហោតកុំស្លាប់ដោយពួកគំរោះនៅអត់ប្រចាយវល់សុប៊ីរៀល เล่นเรนาซอเรนาเจเข้ามาอินคลายออดคล้ายคลียบจ้องมีนจ้องหลออบชบาลอเกิดกาเจิตสัสจะท่ออัมฟอร์เดียยัพอัมผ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 มฟังเพลงนี้ผมนึกถึงเกม GTA เลยนะครับผมแบบดนตรีแบบบีทอะไรมันคล้ายๆกันในเกมเลยนะครับผมเมืันกับแนวโซนอเมริกาโซนยุโรปฟังนู้นนะครับผม MC 2គប់អីនឹងពាកទ iel ប្រានមានចំហតែបៃដងនឹង Hal Vial ស្រោចមានសម្លេងដូចចាក់ទឹកដាក់បត iel King sing ray from the far of far but umbilical ក៏ប្រែទៅពេលរស្មីលុយពេញតែក្របดําថប់ឲ្យមានភ្លឺ I'm for the vial going to kill up in the here ចរិតជីគួមើលធ្លុះពូវៀនស្នោប្រចាំមិត្តអាសនៈក្ទួយគៀលតាមឫសស្បៃពណ៌នេះវាកាន់តែហ៊ានបើកសោចាក់ เรจะเียมบอที่มาเพียมดเครื่าทวามันเลกบอกขงชวบอกงบอกอ้จก็นม่ซมีสัญญา o u r e my f a i l ว้าวรบตอนนี้ ชายดา кме ងចាងហួតទៅមិនស្ដាយអ្នកណាមិនខ្វល់បងថាឌុំចេញដៃអើយគេធ្វើឲ្យសុបាយរមលេងទៅចេះលុយមិនចាយดา кме ងចាងហួតទៅមិនស្ដាយអ្នកណាខ្ញុំសូមຂໍฟังท่อนเร็บท่อนนี้อีกสักนิดนึงนะครับผมไปជិះមស្ដាប់គ្នាបើដល់ពួកព្រះទៅតាមដំណើរគំបើហើគំបើហត់គំបងហិនបងហោតគំស្លាប់ដូច go check me and glad or glad keep jong mean jong loab chbas loh keth ka chittasasachak thor i'm for the real i'm for the real see for the

แต่เพลงของโฟร์ที่ไฟนี่ผมเห็นเขาออกมาน้อยนะครับผมพราะผมหาเพลงของโฟไฟนี่เจอไม่ค่อยอี่เพลงเองครับผมถ้าถ้าเ,เพื่อนๆคนไหนมีเพลงแบบแนะนําที่ผมยังไม่ได้ทำทีนะครับผมของโฟไฟนะครับผมก็ สามารถคอมเมนต์ขอกันมาเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับตามคำขอที่เพื่อนๆขอกันมานะครับผมไปกันต่อนเลย ความหมายของเพลงนี้เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าเขาสื่อถึงอะไรนะครับผมแต่ที่ผมเห็นจากรั่มีเงินนะครับผมแล้วก็มีรถแต่ความหมายอผมไม่รู้นะครับผมถ้าเพื่อนๆรู้ก็อคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผม I'm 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 for the rear, yeah. <I 'm S 2> for for real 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 the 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 for the real, see for the real, for the real. Hey, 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 Thân đi cho đi đi và lên phổng ba Tuần tì mình đẹp, đẹp, do <Hey>. Wow. เฮ้ยว้าวเพลงก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมเป็นเพลงของฟูตี้ไฟนะครับผมชื่อเพลงที่ผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่ว่าน่าจะมีคนเฟสเจอริงด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะครับผมที่มีเนื้อที่มีบีดดนตรีได้สนุกมากนะครับผมแล้วก็เร็ปแบบสไตล์ยุโรปนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ฟูตี้ไฟเขาได้ร้องออกมาได้ดีมากเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีเพลงอะไรของโฟไฟหรือว่าของดิสเวของเวนดาอะไรก็ที่ผมยังไม่ทําทีนะครับผมก็สามารถแนะนํากันเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดฝากกดติดตามให้ด้วยกดไลค์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับผมใครท่านใดที่กดแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมที่คอยซับพอร์ตผมนะครับผม ตลอดมานะครับผมถ้าเพื่อนๆอ,อยากสมัครสมาชิกเมมเบอร์ก็สามารถเข้าไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับผมก็เดือนละ80บาทนะครับผมก็เวลาไลฟ์สดผมไลฟ์สดอะไรก็จะมีอีโมจิให้มีสิทธทิพิเศษมากมายสำหรับสมาชิกที่สมัครต่อเดือนละ80บาทนะครับผมแถมจะได้ลุ้นรับเสื้อแบบนี้ครับผมทีไปด้วยนะครับ1ตัว,วะนะครับผมถ้าใครสมัครสมาชิก้ะเพื่อนๆคนไหนอยากได้เสื้อแบบนี้ไปใส่นะครับผมก็สามารถติดต่อพา ทางในเพจ a c e b o o k กระซิบทีวีได้นะครับผมผมสามารถจัดส่งให้ได้นะครับผมตัวละ299บาทนะครับผมสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหในสนใจก็ต้องรีบจองเข้ามานะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับผมควยเจอกันใหม่ใน E ีีถัดไปนะครับผมก็ขอเพลงกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้หมดทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม 拜拜。Bye bye.